เยี่ยมเลยมาหอดปลาเฮ็ดล่ะจ,จักจะเม็นปลาเฮ็ดหรือปลาใหม่นาะเข้าไปหามหึงเฮ็ดพี่น้องตามโม่หรืบ้าทุพ่อบนนันบอน,นี่ไปน้ำเตยศิล,ลาเรื่องมันน,นี่เด้อมีทั้งเขามีทั้งน้ำไปน้ำกันพี่น้องไปชิได้ไร้ปันไดหรือบอไูได้หมุนไปหมุนไปบันนี้ป้า <laughs> โอ้ยมืดแท้คือฝนสิตกมันสิพอเฮ็ดอยู่พวกมันนี้เนาะ เอาได้กรตั hmm. mm ้มพี่น้องมันไผ่มันมันเด้อไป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 ยังชิ้ไว้นะโธ่โธ่โอ้ช่างเนี่ยังไกปโอ้มูไปคือได้คือรำคือดีเลยหาเฮ็ดน่ะเจ้าไปหลวงมีได้ตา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 บ่ได้ครับสิบห้าแล้วไปสิบห้าแล้วไปดิโอ้ยปวดท้องขี้กูไปดิโอ้ยปวดท้องขี้กู ไปไปไปเฮ้วอเฮ็แ <irgendw> ล <carbono> ้วขีกะบุออกซัมมานี่ไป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 เด้อไปเด้อเบิร์เบิี่น้องพุญหลักโบอยากเสือสายตาโอ้ถุยุกถุเปิดมานี่ดูใส มือนี่จะเขาเอาด้วยสีมือตัวเองพี่น้องนี่เห็นบ่ไหนครับด้วยใบใบด้วยมือ จับด้วยกายายด้วยมือโอ <laughs> okay, เคล่ะเห็นหุ่งน้ำพึินอยู่เนาะผุ้เห่าเนาะเขาเลา่าโอ้หยหนูใช้ตัวนี้ก่อ วัวฮักมีโอ้ยเฮงยานคนมาเห็นมาคนอุ้ยว้าัว้าเอาคนเอาคนเมาเถอะคนเห็นแลย มันเพ่มันมันจะพ่าวว่ากันเด้อเพิ่นโอ้ยเนาะจังชีแล้ว่นมาบัดชีได้เออได้บัดสีเมื่อพี่น้องอ๋อได้กระทำ่นเลยเนาะขั้นดวงดีเลยเขาไปขี่ซื้อกระบพอเฮ็ดพี่น้องขั้นดวงชวยเขาไปหาเฮ็ดกับปัดเยบขี่นี่ขั้นดวงดีโอ้ยเขาบอกขัวใจเด้อเจ้าเมทเทอร์นี่ ปราทานพรให้ตาศิลาายบายไ่าสีบได้ฉันรอกไปน้ำมูเนี่ยกว่าผูดพูดไปล่องเมองซื้อได้หนิขั้นเป็นไปลีสได้ร้ายกว่านี้